สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่มีการประกาศกฎอัยการศึกนะครับ จนมาถึงการรัฐประหารนะครับ ซึ่งนำโดยผู้บัญชาการทหารบกนะครับนำผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพนะครับ รัฐประหารนะครับ โดย จัดตั้งคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ หรือคสช.นะครับที่ออกกฎระเบียบต่างๆ เพื่อทำหน้าที่เป็นรัฐบาลก่อนนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าการประกาศกฎต่างๆ นั่นย่อมแตกต่างจากกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ ประชาชนสามารถใช้สิทธิและเสรีภาพทางการสื่อสารได้นะครับ แต่ ปัจจุบันนี้นะครับก็ ยังมีการใช้สิทธิและเสรีภาพทางการสื่อสาร แต่ว่า ใช้ได้ บ่เต้าที่ควรนะครับ ก็ทำให้ส่งผลกระทบนะครับต่อประชาชน หลายๆคนนะครับสำหรับคนจังหวัดพะเยาจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนั่น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับผม
บ่มีผลกระทบสักอย่างเจ้าก็ดีนะมันบ้านเมืองจะได้สงบสุขเนาะ มันวุ่นวายมาเมินละอยากให้เนี่ยแต่เมินละ เนาะมันจะได้หยุดกันเฮีย คนใดมันก็บ่ยอมกันเนาะดีเจ้า เพราะว่าอย่างจังหวัดพะเยานี่ส่วนมากมัน บ่เกิน3 ทุ่มเนี่ยมันก็มีใครออกบ้านอยู่ละมันก็บ้านไผบ้านมันอยู่ละเนาะมันเจเมืองใหญ่อะเนาะ มีผลกระทบอย่างอะก็แล้วแต่อัน คณะของคสช.เปิ่นกำหนดเนาะเพราะว่าเปิ่นก็กำหนดได้อยู่แล้วเนาะ อย่างหมู่เฮายังเฮาไปคิดแตนเปิ่นกับได้อะ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างเนาะ เจ้า
ก็ว่า บ่ได้รับอย่างผลกระทบ ก็ดีดู เนาะ มีเปิ้นเขาก็เถียงกันอยู่หั่นเนาะยายว่าดีบ่ขึ้นได้อ่อนได้แอวดึก ได้แอวอันหมาดึกมาดื่น ว่าก็ใครให้เร็วกว่านี้เนาะ
พอจะได้ครับ
เพราะว่าจะได้อะ คืนอันนี้คือประชาชนนะ
คืน
คืนอำนาจอย่างนั้น
อำนาจในการ ออกมีสิทธิ์มีเสียง
เจ้าเจ้าใช้สิทธิ์ คืนสิทธิ์คือประชาชนถึงนั้นเนาะ
อยู่อิ่มก็บ่มีหยังเนาะ มันก็เดือดร้อนมาเมินแล้ว <laughs> ได้เป็นเกิงปีแล้ว เนี่ยคือเปิ้นเดือดร้อนอยู่นี่เนี่ยหยังก็เนี่ยบ่ได้ จะไปทางใดก็ไปบ่ได้ <laughs> ดีจ้ะ
เขาจะได้ถึงคิด
เพราะว่าละอ่อนมันจะบ่ได้ออก ไปแอวตอนดึกๆอ่ะ มันก็ดี สบาย พ่อแม่ก็ได้สบายใจตัวเอง ลูกเต้ามันบ่ได้แอวตอนดึก <laughs> แต่อันเนี้ย ถ้าเรียกตั้งเร็วมันก็ดีเนาะ มันจะบ่ มันบ่เหมือนเขานั่นกะ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ที่เขาพุ่น เขาแต่ไข่หื้อเร็วๆแต่ มันจะได้สบายดีไปหลายอย่างเนี่ย พอปีเปิ่นมีกฎออกมามันก็สบายทั้งเปิ่นทั้งตัว
คิดถึงว่าส่งผลดีก็ดีในส่วนหนึ่งเนาะมองกันในหลายมุมมองเนาะ ถ้าในคิดส่วนที่ว่า ความเป็นอยู่ดีขึ้นก็มันก็ รบกวนชาวบ้านไปบ้างเนาะการเป็นอยู่เนาะ แต่ในทางที่ตามโครงการที่เนี่ยอย่างมาที่อย่างนั้นมันก็ เหมือนมันก็ดีขึ้นนะ มันก็ลดความแตกแยกมาน้อยนะถ้ามันจริงใจเนี่ยแต่นะมันก็ไม่ส่งผลกระทบเนาะต่อคนทำงานบางครั้งบางคืนอย่างนี้เนาะ แต่คนทั่วไปนี่โอ้ง่ายชีวิตเป็นอยู่นี่ก็ลำบากขึ้นน้อยนะเพราะมีกฎระเบียบอย่างขึ้นมาเห็นเยอะกฎทหารเนาะมันจะเหมือนกฎหมู่บ้านก็จะเหมือนกฎอย่างเนาะ มันเป็นกฎแข็งน้อยกลัวได้บกลัวนะถ้าสมมติว่าอู้ถึงความเป็นจริงนะกลัวได้บกลัวถ้ามัน มารักษาความปลอดภัยอย่างนี้คือบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะมันเขาหันอยู่แล้ว
สำหรับน้องก็บ่มีผลกระทบอะเจ้าเพราะน้องเป็นคนที่บ่เที่ยวกลางคืนบ่ออกบ้านตอนกลางคืน ก็บ่มีปัญหาหยังอะเจ้าน้องก็ว่าก็ดีนะ ไอ ตอนที่บ่มีทหารเนาะมันก็ฆ่ากันอีนะแต่ทหารออกมาแล้วมันก็บ่มีการฆ่ากันมันก็สงบขึ้น ก็ดีขึ้นเจ้า น้องว่าน่าจะเรียกตั้งก่อนนะ เพราะคือมันมีรัฐบาลเร็วๆ
มันบ่กระทบหยังซะอย่างเนาะ เพราะว่าปีก็บ่ได้อันนี้เลย ที่เขาบอกว่า3-4 ทุ่มมันก็ แล้วเพราะว่าเขาบ่ได้ออกบ้านนี่ไงปีลาบอกว่าดีอยู่ สอบเอี้ย <laughs> ได้กะ
เพราะจะได้หรือครับ
ก็แบบว่ามันก็ อย่างเนาะ เวลาเปิ่นนั้นนี่แน่เป็นอย่างเนาะ เป็นยาเป็นอย่างนี้เนี่ยละออนมันก็ต้องวุ่นวายอีนี่ เวลานี่ถ้าว่ามีทหารตำรวจอย่างนี้ก็ดีกะ ถ้าเปิ่นเข้าใจอย่างกันอีเนาะ ก็ดีอยู่ถ้าคืนแบบว่าถ้าว่าใน อะหยังอ่ะ ในรัฐบาลอะหยังของเฮานี่มันเข้าใจปรับปรุงกันแบบว่าอันนี้เข้าใจกันแล้วก็ดีอยู่
ครับอยากจะให้มันเร็วกว่านี้
ปรับความเข้าใจ อยากให้เร็วกว่านี้นี่
มันก็ดีนะ ดีนะ
หมายถึงดีจะได้ครับดีตังใด
มันก็ เป็น แบบว่าอันเนี้ย ช่วยชาวบ้านอย่างได้ดีนะมันสะดวกด้วยนะ มันก็ ส่วนมากบ้านเฮามันแบบมีให้วิ่ง นี่ฮะ วิ่งดึกๆเดิน
ก็เลยว่ายังสงบอยู่
มันสงบ คุมอยู่นะฮะแบบทหารคุมอยู่เพิ่นว่าถ้าเพิ่นทำธุระอย่างเพิ่นได้หมดมันก็ จะได้เรียก ถ้าเพิ่นแล้วโว้ยก็เรียกโว้ย
ก็บ่มีส่วนกระทบอะไรอย่างครับมันก็ทำมาหากินกันก็เหมือนเดิมเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างครับ มันก็ดีครับ ครับครับดีก็ปกติดีทุกอย่างครับมันก็ดีไปอย่างครับมันก็จับพอดีก็เที่ยงคืนนะครับ ครับ
ดีในลักษณะไหน
ดีในฐานะที่ว่า มันต้อง <laughs> อะไรนะครับมันก็เวลา กินเวลาแอวอะไรอย่างเวลามันก็ปกติฮะวันแม้เที่ยงคืนนี่เราก็จะปิกบ้านกลับบ้านกันนะครับวันมีต้นผลกระทบอะไรอย่าง
ว่าโดย เลือกตั้งให้เร็วขึ้นหรือว่าอาจจะตามนั่น
ก็ตามนั้นนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมครับแล้วก็กะเกณฑ์กันไปได้นี่นะครับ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 
ส่งผลเลยอะ คิดว่าดีอะมันบ่ส่งผลนะแต่ทหารเพิ่นเป็นเพิ่นก็ปกครองดูแลกันดี ก็ต้องตามกฎของเพิ่นไปเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะเพราะว่าเขาก็ไปฝืนบ่ได้เพิ่นก็เรียก3 ปีก็แล้วแต่สมควรของเพิ่นเนาะเฮาก็ฝืนของเพิ่นฝืนเพิ่นบ่ได้อีเนาะ อันน่ะ ก็มีความคิดเห็นเสีย
ครับครับหมายถึงว่าเปิ้นอาจจะ เผื่อไว้ว่าเผื่อหยังมันสงบลง
เพื่อให้มันสงบลงดีๆกว่าแล้วเพิ่นเพื่อเขาก็ว่าอีกแค่3 เดือนแล้วก็จะคัดเรียกใหม่แล้วบ่เป็นหยังอีเนาะก็คัดเรียกใหม่ก็เป็นหยังเฮาก็บ่ว่ากันอีเนาะคือมันตึกอันแล้วอีเนาะ
ครับ
<laughs> ก็อยากให้เพิ่นอยู่เมินๆคือกันละทหารเพราะว่ามันดูเพิ่นดูแลเฮาดีนะ
ครับนี่ก็คือความคิดเห็นของ ประชาชนชาวจังหวัดพะเยาส่วนหนึ่งนะครับที่ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับ การรัฐประหารนะครับและการออกกฎระเบียบต่างๆนะครับซึ่งที่ส่งผลกระทบต่อบางคนนะครับซึ่งบางคนก็ ยังถือได้ว่ายัง บ่ได้รับผลกระทบต่อที่ควรนะครับแต่ที่หันกันอยู่นะครับก็หลังจากการประกาศกฎนะครับ ก็ทำให้ หลายๆส่วนของชาวจังหวัดพะเยามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงชาวนาหรืออาชีพต่างๆนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อบางอาชีพนะครับ ซึ่งบ่ว่าจะเป็นการออกบ้านเมื่อคืน หรืออะหยังต่างๆ นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความสงบของพื้นที่ชุมชนหรือพื้นที่ของประเทศชาตินะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับผม ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้จากพะเยาเคเบิลทีวี พะเยาทีวีชุมชน พะเยา UP News ทีมงานข่าวลูกข้าวนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยา รายงานครับ สวัสดีครับ